อ้าปากขึ้นค่ะอ้าปากโอ้โอ้ยกูเห็นแต่เด็กหน่อยถ่ายรูปลงเฟซได้เป็นจังเสีย อันอ้าปากขึ้นไม่ไง เอาอ้าปากขึ้น เมื่อไหร่เนี่ยอ้าจ้าแต่ไม่เทอ้าปากขึ้นชื่อเนี่ย เอาขาไป โอเคอุณหภูมิขึ้นแล้วไปปะนี่รอฟังผลตรวจนะคะ
หีเหม็นนะคะหมอ
ถ้าเดี๋ยวเร็วอยู่ มาบัดนี้ไม่ไงเจ้าคิ้วต่อไป ย้ำขามาค่ะไม่ไงเอาจะเป็นบ้าจะยังหนีหมอบัดนี้
ย่านเหม็นหีหมอ
ว่าเหม็นดอก เอามาเงี้ยวน่ะนะยกมือขึ้น แต่มาคือตำรวจจะขึ้นเหล็กไผ่แข้งน้ำบานแต่บัดเนี่ย
เรื่องข้าว
อันโยกแขนเดียวกับพ่อจะเอาประหลอดใส่ขีดตะแลกนี่แม่
ว่า
อุ้ยเอาคาบหนีไป
จ้า
ห่วยตายแล้วหน้าพุ่งมาขึ้นเลยเป็นไงอันนี้หมองห้อนๆก็นี่ปะคะ
มี
มองใดอ่ะ
นี่น่ะ
โอ้ยหมอไม่ได้ตรวจภายในหมอสิวัดไข่เอาก้มลง ก้มลงค่ะหัวใจแล้วมองไหนมันห้อนน่ะนะก้ม โอ้ยมันมาเป็นนักกีฬาเขาสิโดดน้ำเด้อเนี่ยอันหมุนอีกทางหนึ่งก็น่ะ โอ้ยบอกน้ำหยาอีหลีเข้าใจง่ายเด้อผู้เฒ่าเนี่ยถามกันเด้อแถวบ้านไผ่เมี่ยงพ้นแถวบ้านแค่แถวเปื่อยน้อยแล้วนี่อุณหภูมิมันอยู่นี่ล่ะมองห้อนๆนี่หามเอ้ยมองไหนล่ะเปื่อยสิแล้วก็
โอ้ยนี่บอกเปิดหมอเดียว
โอ้ย หมอ หมอขึ้นสูงจ้า
หมอมันที่ได้คือแล้วเนี่ย
ไปกันเถอะ
วันนั้นลูกสาวเจ้าเป็นแม่คือ
แม่ หมอเพื่อนหาหมอเปิดหัวแต่บ้านก่อนถามอันหนึงเลยแม่
บอก เป็นหยัง
ดากเจ้าคือมีหยวด
ไผเขาก็มีเหมือนกันตัว
เอ้ยข่อยบ่มีเด้อของเจ้าเต็มห้องดากอะยะอยู่
มึงก็มีป่ะ
จ้า
เฮ้ยอย่าหาหีหลนเนี่ยเนาะ
เอาก้มลงมาเร็วหมอสิได้ประหลอดใส่ให้เนี่ย สิบ่ได้เขาสิได้กรอกในประวัติมันเนี่ย
เอา
เอาหนีไป
เอาเสียเขา
เอา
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 เอาเองเขา
เอา เอา ไอ้ต่อ
หมอ โอ้ย มันหลุดเอาใส่มัน โอ้ย หมอประหลอดเสีย โอ้ย
โอ้ย
จะได้จังโตแตกมาดิเฮา
เอา เอาประหลอดไปใส่
โอ้ย
โอ้ยหามเลย จะเป็นบ้าจะได้มาฉี่ใส่ประหลอดหมอแบบนี้
รถซื้อดอกหมอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวจังไหนตอนมันออกน้ำหามเลย ในมีเดียวเท่านี้
ไอ้มันมาวัดดีค่ะ
เอาดีค่ะเอาเงียวมาก่อนนะคะเดี๋ยวหมอจะวัดไข่ให้ก้อนค่ะ
ค่ะ เอาโอเคค่ะ
อายุขาเมมันติดแขนด้วย
อ้าวหมอวัดไข่เข้ามาประหลอดได้กี่ตะเล่นตัว
เอาอุณหภูมิมันมาถึง
ใส่มังไดสัน
เอาอ้าปากขึ้น
หมอ
ไม่หยัง
เจ้าหน้าที่ก็ขี่เต็มประหลอดอยู่แหม่
โอ้ยฉี่กับเป้าวัดเป้าแล้วเดี๋ยวฉี่แขนยังฉี่แม่เจ้าของดอก
โอ้ ยเปลี่ยนอันซะหมอ
เปลี่ยนอันได้ไหนหมอออกนอกพื้นที่เขาเอามาหมอเท่านี้
โอ้ยบอกกีฬาอ่อนไหมจ้า
โอ้ยอ่อนแล้วก็เแล้วเขาสิได้กรอกในประวัติเนี่ย
ขี่ได้ดิขี
โอ้ย่แป๊บเดียว
โอ้ ย
อันไม่ไงโอ้ยผัวโทรนั่งอีกแล้วมารับโทรศัพท์ให้คอยดู
อย่าง
เนี่ยมันสันแต่มาข่าวเว้นมันเป็นอย่างจะมาโทรหานี่ผัวนี่ก็ได้
แต่จะบอกกินหู
โพดโพดซะเลยฮัลโหล โอ้ยบอกหากินใส่มือ
มาด่ากัน
อาจจะเลยไปหาพองจะหอดมาแทนมันจะขอคอนแก่นแล้วตอนนั้น กูบอกว่าเบิ่งมือกู
ใส่ละมือ
เอากูบอกว่ายูเทิร์น เอายูเทิร์น ยูเทิร์นหลักเลี้ยวซ้ายเนี่ย ซ้าย เอามาจากซ้ายครับหัวสบอซ้ายวัดแค่เฮือเนี่ยนะ เออเข้ามาถ่ายอยู่หนาวัดนั่นละ ถ่ายก็เดี๋ยวไฟประดับไฟว่ามาหอดนี่หนูเนี่ยอยากจะน้ำผัวแล้วหนึ่งในตลาด
แล้วไป
โอ้โหสัน
ยากนะคนไป
เอาไม่ไงอย่าเปล่า หมอเฮ็ดประหลอดเฮียมือใส่บัดนี้
โอ้ยถืออยู่คนเดียวมาหาฐานผู้อื่นไป
หาต้อยกันที่นี่แม่
หาแม่
มันนี่เดี๋ยวมันนี่อะไรมาตัว
โอ้ย
โอ้ยปอบมันกูบอกว่าจะกินหลายกินหลายมามึงสะแหมมึงสิหักก็นั่นน่ะ
ว่าได้รับแม่
เราฟรีหรือกินคักกินแน่มึงน่ะนะ
ไม่ได้กินแล้ว
มึงเป็นหยังกันน่ะ
ไปกินยาขี้ เอาหมอหลั่นแล้ว
ไม่ไง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ก็ไปยาจะได้กินขี่
โอ้ ย
ได้ขายมาแล้วเขากีท้าใครไปเนี่ย
เดี๋ยวหมอติดตรวจเยี่ยมติดตัวผ่าแป๊บเดียว
ค่ะ
ว้ายตายแล้ว
นี่อย่างครับหมอ
โอ้ยเงียวเจ้าผิดปกตินะคะเนี่ย
นี่บาจังสันละบาที่นี่
เอาอยากสิถามมาดามว่าตอนอยู่เมี่ยงนอกเมี่ยงหน้าหรือว่ามาเมี่ยงไทยเจ้ามีพฤติกรรมการกินแบบไหนคะ
การกินของฉันที่หมอ
คือ
ว้ายฉันมักกินดิบๆค่ะ
โอ้มักกินดิบๆอันโดยเฉพาะเมนูเอี่ยงคะ
แมน คุย แม่มึงกินพาโมคุยปอบเอ้ย
โอ้ยมันมาเป็นจังสันอันนี้กินกับเขาเศร้าเที่ยงแรงนี่แหม่
อุ้ยกับบ้าจังสันเนาะฉันมักกินก้อยปลาดิบลาบปลาดิบเมนูปลาดิบนี่แม่นเมนูหมัก
อือ ค่ะ ค่ะ